ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลข่าวลือมันเกิดขึ้นจากอะไรจากสมศักดิ์ สาเหตุเพราะอะไร เพราะยังไม่มีการดำเนินการกับสมศักดิ์มีการดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วไหมมีการดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วกับสมศักดิ์หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ ยังไม่มีการจับกุมดำเนินคดีมานะครับตอนนี้สมศักดิ์อยู่ในอาการอะไรเส้นเลือดฝอยแตกอะร่างกายก็ นะอยู่คนเดียวด้วย นะครับโดดเดี่ยวด้วย เขาก็เลยสร้างข่าวลือมาทุกๆวันสาวกก็ไปเชื่อเขา นะสาวกก็ไปเชื่อเขาไปทำตามที่เขาว่าไปปล่อยข่าวลือสุดท้ายก็โดนแจ้งจับกันเป็นแถว นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและผมเรียนหุ้นส่วนนะอย่าไปเชื่อข่าวลือสมศักดิ์ไม่เชื่อมันโกหกรายวันเลย นะฮะก่อนหน้านี้ก็โกหกเรื่อง flight plan บินไปนั่นบินไปนี่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสมศักดิ์เจียงธีรสกุลนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวลือ นะครับเพราะสมศักดิ์ไปโพสต์ข้อความมีการต่อยอดด้วยการไปดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็ท่านใหม่ ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็ตำหนิบุคคลที่ทำลักษณะดังกล่าวตลอดทั้งวันที่ผ่านมาผมได้รับโทรศัพท์สอบถามว่าจริงหรือเปล่าที่มีกระแสข่าวนะครับว่าในหลวงติดโควิด และปรากฏว่าส่งผลทำให้หุ้นนั้นร่วง สมศักดิ์นะครับได้โพสต์ข้อความบอกว่ามีข่าวลือนะครับว่าตอนนี้พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับมีใครยืนยันข่าวนี้ได้บ้าง นะครับต่อมาท่านใหม่ฮะหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนได้ออกมาโพสต์ข้อความ นะครับบอกว่าพอโควิดรอบนี้ระบาด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีงดพระราชกรณียกิจต่างๆมิได้เสด็จออกไปไหนไอ้สมศักดิ์เจียม และพรรคพวกสาวกจิตไม่ว่าง ก็ถือโอกาสมโนเต้าข่าวปลอมออกมายกใหญ่ตอนนี้ ทางที่ดี หากมีอะไรเกิดขึ้นกับสองพระองค์จริงรอฟังแถลงการจากสำนักพระราชวังเท่านั้นที่แน่นอนอย่าวิตกจริตไปเชื่อไอ้สมศักดิ์เจียมและพรรคพวกนะครับ พวกจิตตกจิตไม่ว่างหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนะครับ จิ้งจกทักมาว่าพวกล้มเจ้ามันเต้าข่าวมากขึ้นมานะครับเพื่อทุบค่าเงินหาเงินเลี้ยงการเมือง ตลาดหุ้นจะต้องหาทางจับกุมคนพวกเหล่านี้ นะครับนี่ท่านใหม่ก็ได้โพสต์ไว้และนอกจากนี้ก็มีคนเอาไปโพสต์ข้อความนะครับและท่านใหม่ก็กลิ้วขึ้นมาบอกว่า นี่เหลือสิ่งที่ครูบาอาจารย์นะคิดได้ขาดสติไร้ปัญญานะครับสิ้นคิดหลงตัวเองหมายถึง หมายังนะหมายังรู้บุญคุณคนนะครับเรา มารวมแรงร่วมใจไล่อาจารย์ นะฮะ ตึ๊ดคนนี้ออกไปจาก ธรรมศาสตร์กันเถอะนึกว่าแน่ใช่ไหมคำด่าไม่บรรลุเข้าไปในกะโหลก นะครับไม่มีสติหลงตนเองหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนได้โพสต์ไว้ซึ่งมีอาจารย์คนหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่ามีการไปโพสต์ข้อความนะครับพยายามจะดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับในเชิงปรากฏการณ์ก็มีข่าวลือเกิดขึ้นตลาดหุ้นตก นะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมานะครับเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องของ การไปใส่ร้ายสมเด็จพระราชินีนะครับว่าป่วยโควิดตอนนี้อนุทินเอาหน่วยแพทย์ไปช่วยเหลือในวังกำลังติดอย่างมากโพสต์ข้อความจนศูนย์ Fake News เนี่ยได้เอาข้อความนี้มาโพสต์ว่าเป็นข่าวปลอมอย่าไปเชื่อจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงการวิเคราะห์แล้วคนทั่วไปก็ดูก็ไปเชื่อสาวกนะครับของสมศักดิ์เจียมก็ไปขยายความนะครับไปใส่ร้ายสถาบัน ใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวใส่ร้ายพระราชินีนะครับส่งข้อความทางแอปพลิเคชัน Line แอปพลิเคชัน Facebook นะครับต่อมาสมศักดิ์ก็มาโพสต์อีกนะหลังจากที่ความจริงปรากฏบอกว่าผมไม่ทราบข่าวลือนะครับว่ามีอาการ ว่าวชิราลงกรณ์มีอาการ โรคภัยไข้เจ็บเป็นจริงแค่ไหนพอข่าวจริงปรากฏนะฮะ คำตอบของเพจ Royal World จะปฏิเสธแต่ก็ถูกไกลๆว่ามีส่วนจริงนะฮะ แต่ผมเสนออย่างนี้ว่าน่าจะทดลองใช้ตำรารัชกาลที่ 9 ดีไหมออกทีวีทำเป็นข่าวว่า เดินออกกำลังกายก็ได้ถ่ายรูปมาให้เห็นว่าเดินเหินปกติเท่านี้ก็หมดเรื่องแล้วข่าวลือทั้งหลายก็หมดไปเห็นไหมฮะพอความจริงมา สมศักดิ์ เปลี่ยนเลย ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับสมศักดิ์ทำครั้งนี้หลายต่อหลายครั้ง ในเชิงงานสังเคราะห์ สมศักดิ์ ปล่อยข่าวลือทุกวัน สมศักดิ์อยู่ที่ไหนก่อน อยู่ในประเทศฝรั่งเศสฝรั่งเศสเป็นยังไงอยู่ในสถานการณ์ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวเพราะเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างหนัก สมศักดิ์ไปทำอะไรล่าสุดมีภาพโผล่ขึ้นมาไปฉีดวัคซีนแขนข้างขวา นะครับมีปัญหาไม่สามารถใช้การได้ นะครับต้องล็อกไว้และต้องนั่งรถเข็นไป ก่อนหน้านี้สมศักดิ์มีรายงานข่าวว่าอย่างไรเขาก็ยอมรับว่าเกิดเส้นเลือดฝอยในสมองซีกขวาแตกร่างกายอาจจะพิการแขนใช้งานไม่ได้ต้องล็อกไปและต้องเข็นรถไปเดินไม่ได้ อยู่ในสถานการณ์พิการ นะครับก็มีรายงานหลายต่อหลายครั้งว่าสมศักดิ์เสียชีวิตไปแล้ว นะครับแต่เขาก็โผล่มาว่าเขาฉีดวัคซีนแล้วนะอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับอธิบายหุ้นส่วนทีละขั้นก่อนข่าวนี้เป็นข่าวที่เรียกว่าข่าวปลอม นะครับที่ถูกส่งขึ้นมาตามโซเชียลมีเดียแนวร่วมของเขาก็มีการเผยแพร่ปล่อยข่าว นะครับเกิดขึ้น นะครับมันมาจากไหนมาจากสมศักดิ์คือตัวแปรต้นแล้วก็เกิดข่าวลือต่างๆเกิดมาเป็นตัวข่าวปลอมขึ้นมานะครับชื่อเพจที่ชื่อว่า Royal World ซึ่งตอนนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ก็ได้มีการประชุมฝ่ายความมั่นคงทั้งหมดที่จะให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายกับเว็บไซต์ ที่มีการปล่อยข่าวปลอมขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมและก็ถาวรนะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับท่านใหม่ออกมาชี้แจงแล้วว่าข่าวนี้ไม่เป็นเรื่องจริงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังคงปกติ เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมโควิด3ครั้งเกิดขึ้นทั้ง3ครั้ง นะครับส่วนตลาดหุ้นเนี่ยมันร่วงเพราะอะไร นะครับก็มีการประเมินในเชิงงานวิเคราะห์ไอ้พวกนี้ไปตีเพื่อให้ตลาดหุ้นเนี่ยร่วงเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปกว้านซื้อหุ้นเพื่อได้ประโยชน์ของตัวเอง แต่จริงๆแล้วนะครับวันที่ตลาดหุ้นร่วงในช่วงเวลาที่มีข่าวนี้ออกมาพอดีเนี่ย เป็นกระแสข่าวนะครับที่สื่อด้านเศรษฐกิจมีการนำเสนอเรื่องของการบินไทยว่าการบินไทยเนี่ย จะมีการอุดหนุนเงินประมาณ 50,000 ล้านบาทโดยจะผ่านมติคณะรัฐมนตรีนะครับกำลังเข้าสู่มติคณะรัฐมนตรีแต่จู่ๆเนี่ย การบินไทยเนี่ยก็ไม่ได้เอาเข้าสู่มติคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รอให้ผู้ถือหุ้นเนี่ย เจ้าหนี้ ไกล่เกลี่ยเจ้าหนี้บนชั้นศาลก่อนปรากฏว่าวันนั้นก็หุ้นร่วงพอดีมีหลายท่านโทรมาถามผมว่าตกลงเนี่ยหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวทรงประชวรไหมนะทำไมหุ้นถึงตกนะครับผมก็บอกว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านทราบว่าก็คงปกติดีไม่ได้ไปไหนที่ไม่ออกงานเพราะว่าโควิด -19 มันระบาดนั่นคือประการแรกและต่อมาท่านใหม่ก็ออกมาชี้แจงว่าท่านพระเกษมสำราญดีไม่ได้ป่วยแต่อย่างใดนะครับคือประการแรกประการที่2นะครับ เรื่องของหุ้นร่วงความจริงมันเกิดจากอะไรเกิดจากเรื่องของการบินไทยนะครับที่ไม่มีการค้ำประกัน หุ้น นะฮะไม่ค้ำประกันในเรื่องของการบินไทยจะไปให้เจ้าหนี้นะครับหวังที่จะให้เจ้าหนี้ฟื้นฟูหลังจากที่ยื่นฟ้องเรื่องของล้มละลายของการบินไทยไปแล้วนะครับอันนี้คือเรื่องที่2นี่คือหลักที่มันเกิดขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลข่าวลือมันเกิดขึ้นจากอะไรจากสมศักดิ์ สาเหตุเพราะอะไร เพราะยังไม่มีการดำเนินการกับสมศักดิ์มีการดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วไหมมีการดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วกับสมศักดิ์หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ ยังไม่มีการจับกุมดำเนินคดีมานะครับตอนนี้สมศักดิ์อยู่ในอาการอะไรเส้นเลือดฝอยแตกอะร่างกายก็ นะอยู่คนเดียวด้วย นะครับโดดเดี่ยวด้วย เขาก็เลยสร้างข่าวลือมาทุกๆวันสาวกก็ไปเชื่อเขา นะสาวกก็ไปเชื่อเขาไปทำตามที่เขาว่าไปปล่อยข่าวลือสุดท้ายก็โดนแจ้งจับกันเป็นแถว นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและผมเรียนหุ้นส่วนนะอย่าไปเชื่อข่าวลือสมศักดิ์ไม่เชื่อมันโกหกรายวันเลย นะฮะก่อนหน้านี้ก็โกหกเรื่อง flight plan บินไปนั่นบินไปนี่ ของสถาบันแต่ความจริงมันไม่ใช่เพราะไม่ใช่ขึ้นมานี่ก็เป็นแบบนี้สมศักดิ์พอไม่ใช่ขึ้นมาเอาไปดูสิใช้วิธีนั้นที่โธ่ นะ เรียนตรงๆนะคนโง่นะที่ไปเชื่อสมศักดิ์นะฮะถ้าสมศักดิ์จริงเนี่ยอยู่ในประเทศไทยแล้วไม่ต้องหลบหนีออกนอกประเทศ พอพูดไม่จริงไง ต้องหลบหนีออกนอกประเทศเพราะตัวเองกระทำความผิดซ้ำๆนะและโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในรอบปีพุทธศักราช 2563 นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด -19 ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
ข้าพระพุทธเจ้า จะพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ชีวิต ของชายทหารกล้า เปี่ยมศรัทธา รักษากว่าชีวิต ทหารไทย ไม่กลัวชีวาสิ้น รักแผ่นดิน ยิ่งกว่าใครๆ จะขอทำดีเพื่อพ่อ ตามรอยพ่อที่ทรงแนะแนวทาง จะขอทำดีทุกอย่าง ให้พ่อ ได้ภาคภูมิใจ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวงที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย จะขอทำดีเพื่อพ่อ รับใช้ชาติเป็นทหารของพระราชา ถึงจะตายถึงจะโดน ใครฆ่า จะรักษา แผ่นดินนี้ของเรา เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ท้องแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชาที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวง ที่อยู่ บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่ บนฟ้า เรามีพระราชาที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์ เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชาที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกร ร